นะเพราะว่า พระอาจารย์โทรมาบอกพี่นางว่าวันที่ยี่สิบเก้านะ ว่า จะต้องทำพิธีอัญเชิญ เสาเอกเสาโท ลงหลุม นะที่พวกเราจะหน้าพวกเราวันนี้นะ เชิญวันที่หนึ่ง นะโยมทำพิธีวันที่วันที่หนึ่งก็ได้ มาพิธีวันเดียว นะก็เลยไม่มีเวลาบอกญาติโยมนะ วันนี้ญาติโยมถือว่าที่เรามานี้คือผู้มีบุญร่วมกับพี่นาง นะไม่มีเหตุบังเอิญโยมนะในโลกนี้ไม่มีเหตุบังเอิญ นะ ที่เรามาวันนี้ก็คือบุญนะบุญพาเรามา เออบุญเก่าเรามีร่วมกับพี่นางบุญใหม่เราก็มาเสริมเติม ในวันนี้ นะ โดยที่ไม่มีเหตุบังเอิญ นะดังนั้นที่เรามา มาเห็นมาทันนะแสดงว่าเรามีบุญร่วมกับพี่นาง นะ มีบุญร่วมกับพี่นางมาร่วมสร้าง นะ นะนี้ ซึ่งวันนี้เราได้สร้างนะฐาน นะฐานองค์พระ นะวันนี้เรามาสร้างฐานองค์พระ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีรากฐาน ทุกสิ่งทุกอย่าง
พุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิ อามิ มายังพันเก
เล็กน้อยยางหาออมไปเจอในห้องน้ำ ใส่ถุงดำไว้
เทธนาติมันเยทกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมันยาสทุก เชยมาตายถานิยังบุตังอายุสาเอกบุตมนุรักเกเอวัมปิสัพ เทส
บอกย่าให้สำเร็จให้สำเร็จนะเปิดทางทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภให้กับเราวันนี้ อ่าเสร็จแล้วที่เหลือมาปักที่ใบสี ปักชามใบสีเทพใบสีหลัก อ่า อ่า เดี๋ยวโยมก็จับต่อกันนะโยมนะจับต่อกันจับต่อกันนะเสร็จแล้ว อ่าโยมเลี้ยงให้สวยจ้ะโยมเนี่ยโยม โยมเลี้ยงให้สวยจ้ะโยมเลี้ยงเลี้ยงให้สวย
กายจะได้สุขทางใจ
พี่นางปักให้ ปักที่ใบสีอย่างเดียวนะจ๊ะปักที่ใบสีอย่างเดียว
ไม่ไม่สายโอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยนั่นเห็นไหม เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน สาธุเลยสาธุเลย ทำบุญตอนนี้ก็ยังไม่สาย
โยมปักสามดอกนะใบสีสามดอก
สาธุไอ้แบบ
ปักใบสี
ได้ผูกหรือยังผูกผ้าสามสีหรือยัง ฮะ จะผูกไหม เอาได้นะเนี่ย
กลายเป็น
อ่าเสร็จแล้วนั่งที่โยมจ้ะเสร็จแล้วที่ โยมจ๋ากล้วยก็พอดีอ่ะอ่าเอาแค่ลูกเดียวพอจ้ะเออพอดีเปิดโอ้ มันสิโดน อ่ามันจะโดนมือเรานะโยมถ้าเปิดมันอ่ามันจะโดนมือเรา เออเอาแค่เป็นพิธีนะจ๊ะเป็นพิธีจ้ะ เออเราเปิดเป็นพิธีนะผลไม้ละนิดนึง เพราะว่าอันนี้นะท่าน สังเวยทิพย์ผลไม้ทิพย์ดอกไม้ทิพย์นะฮะ อาจจะโยมนั่งที่สวยๆนะโยมนะเราจะได้ต่อไปจะได้ กล่าวคำพิธีขอเข้ามา เรานั่งสวยๆโยมมานั่งเลยจะนั่งยิ้มแย้มด้วยยิ้มแย้มด้วยวันนี้เราจะนะทำบุญกับปู่กับย่า นี่นะตามที่เขาติดไว้นิยมนะ ท่านใดมีศรัทธาที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพเสาเอกเสาโท นะแล้วแต่ศรัทธา นะเราก็เอาแบงค์เขียวแบงค์เหลืองแบงค์ แบงค์เทาเรานะ อ่าผูกเลยจ้ะผูกไม่ใช่โยมติดนี่เลยจ้ะเอาแม่ ลงลงเอาแม่ให้พี่เขาหน่อยหนูอ่าเอาแม่
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อ่าให้หลวงพี่อธิษฐานพี่กินเองเลยจ้ะคุณแม่กินเองเลย
วันนี้เขามา ลงเสาเอกนะครับ มาลงเสาเอกที่
ใครจะร่วมสร้างเสา โยมเด้อ
วัดของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับตรงนี้กำลังลงเสาเอกนะครับ
มา นะอันนี้ใครจะสร้าง
อยู่ที่
อ้าว
วัดป่าสว่างธรรมนะครับหรือวัดคุณสิริพรอำไพพงศ์กำลังลงเสาเอกอยู่นะฮะ
ท่านใดที่เป็นเจ้าภาพ สร้างเสาเอกเสาโท แอง
วัดอีกทีนึงคืออยู่ด้านนู้นนะครับ นะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้พร้อมกัน
นะใครนะ แล้วก็เอาไป ผูกติดนะ ทำบุญกับปู่กับย่า อ่าสาธุคนมีบุญเป็นนิยมคนมีบุญ อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องเอาใหม่เลยจ้ะเอาใหม่เลย เอาใหม่เลยจ้ะ เสียใหม่จ้ะ นะเอาผ้าเอาผ้าเอาใหม่จ้ะ อ่าผูกเลยจ้าผูกได้ทุกเสานี่ที่เสาเอกเสาโท ก็ ชุดนั้นโยมผูกได้ทุกเสาเด้อ อ่าสี ผ้าผูกผูกได้ทุกเสานะนี่ผูกเสานี่ก่อน เสาโทเสาเอกก่อนแล้วเสาบริวารผ้าแบ่งให้ได้เท่ากันนะแต่พวงมาลัยนั้นเรา วางเสาเอกเสาโทก็ได้นะ ส่วนท่านใด นะส่วน เสาบริวาร โยมใช้ปัจจัยนะฮะ
โอ้ยสักก็ยากกับไปบูชาอีกค่ะ ให้ทุกเสาเลยให้ทุกเสาเลย
แม่ยกไปเลยจ้ะยกไปเลยยกไปยกไปจุดธูปก่อนได้ไหมได้จุดธูปคนละสามดอกอธิษฐานก่อนนะ อันนี้สอง สองสามนี้ เราไม่ได้บุญ ถ้าไอ ยืนมัวยืนดูเขาเดี๋ยวเขาเป็นรวยก่อน นะ อาจารย์โยมที่จะ เป็นเจ้าภาพนะสร้างเสา หลวงพ่อพุทธ อาจารย์ลง เอ้ย เครื่องเครื่องเขามีบาทน้ำมนต์ไหม น้ำมนต์พระบาท จะได้เออเอาบาทใส่น้ำมนต์ อย่าข้างเอาดิ้งมาเลย เดี๋ยวใส่ หนึ่งสอง อ่า ญาติโยมที่มาถึงแล้ว นะ ที่เปิดโอกาส ให้เราได้สร้าง นะเสา เสานี้คือเป็นเสาสร้างบัลลังก์ สร้างบัลลังก์ประดิษฐาน สร้างสร้างฐานนะประดิษฐาน นะ หลวงพ่อ ที่ภาษาเราว่าหลวงพ่อห้าทุกข์ หรือว่าหลวงพ่ออุปคุต หลวงพ่อแห่งโชคลาภวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง วันนี้เราจะรวยด้วยกัน นะ อันนั้นมาก่อนรวยก่อน อันนี้มาก่อนรวยก่อน ทีนี้นะที่เรากำลังจะมองเห็นคือการเราจะสร้าง นะบัลลังก์ เป็นสถานหลวงพ่อห้าทุกข์ นะหรือว่าหลวงพ่อห้าม ญาติปางห้ามญาติ นะปรางห้ามญาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกันเหมือนเดิมครับ รายการดีๆนะกับบันทึกลับแดนสยาม วันนี้ผมพาผู้ชมมาอยู่ที่วังนาคินนะครับ วังนาคินนะครับของคำชะโนดนะอยู่ตรงนี้ก็ใช้เรือพายกันอยู่สมัยก่อนใช้เรือพาย เดี๋ยวนี้ก็มีสะพานเป็นปูน เป็นปูนเขาบอกถ้าน้ำขึ้นน้ำลงสะพานมันก็จะแยกเขาเป็นบล็อกอย่างเงี้ยบล็อกสวมแยกขึ้นแยกลงเดี๋ยวไปดูว่าความเคลื่อนไหวมันแยกไหมแต่ผมดูครั้งที่แล้วนะมันครั้งก่อนเลย ปีนู่นเลยปีห้าเก้ามันไม่แยกแต่ปีที่แล้วนะปีหกสิบนะผมมาอีกทีหนึ่งไม่นะก่อนนี้นะมันแยกนะปูนแตกเลยที่เป็นบล็อกเนี่ยบล็อกที่เขาครอบไว้เนี่ยเขาจะสังเกตว่าบล็อกแตกไม่แตกถ้าไม่แตกก็อยู่เหมือนเดิมปูนนิ่งเท่าน้ำสะพานขึ้นเมื่อไหร่บล็อกตัวเดียวที่ครอบเนี่ยมันจะแตกแตกครับของปีที่แล้วผมดูผมถ่ายภาพไว้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันเพื่อความสบายใจครับผู้ชมตามกันไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะฮะ ผู้ชมก็เห็นตรงนี้คงจะเข้าใจว่าผมอยู่ที่คำชะโนดแล้วล่ะไม่ต้องบอกว่าถามว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดครับจะไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธนะฮะแม่ปทุมา แล้วก็พญานาคทุกองค์ที่อยู่ที่นี่บริวารของท่านด้วยนะครับนี่เราให้ดูตรงนี้ท่านผู้ชมที่ที่บอกว่า น้ำขึ้น พรหมประกายโลกแยกไม่แยกใช่ไหมฮะที่ผมเคยคุยกันคุยกันไปก็คุยกับจ้ำนะฮะจ้ำบอกว่าถ้าน้ำขึ้นพรหมประกายโลกจะแยกกันแตกไม่แตกให้สังเกตตรงนี้ตกลงแยกนะครับพื้นที่แยกกันนะฮะพื้นที่แจกแบ่งเขตตรงนี้ฮะท่านผู้ชมที่สัดส่วนพรหมประกายโลกแยกกับเมืองมนุษย์ครับ เพราะปูนมันแตกออกกัน นะฮะเป็นปูนฮะนี่ปูนปูนทั้งดุ้นเลยฮะมันยกระดับขึ้นตรงนี้ตรงนี้จะเห็นได้ง่ายนะทางตรงนี้ก็จะเห็นได้ง่ายมันแตกปกติไม่มีใครไปมันแหนเห็นตรงนี้เห็นชัดเลย นี่อันนี้ช่องเหลือเยอะเลย ปกติว่าจะเป็นนิ้วเดียว นะครับ เป็นนิ้วเดียวเนี่ยแล้วนี่จะแตกเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยปกติเขาจะเป็นครีบตรงนี้นะฮะจะค่อมอยู่แล้วห่างประมาณนิ้วหนึ่งของปีที่แล้วที่เราพิสูจน์กันไว้ว่าพรหมกายโลกจะแยกจากพื้นมนุษย์หรือไม่นะตอนนี้แยกครับ ใครที่ดูมุมกล้องแล้วจะรู้ว่าแยกโดยสิ้นเชิงนะครับนะจะแยกจากกัน แยกแล้วนี่ก็จะห่างห่างจากกันนิดนึงนะครับ พอดูดูตรงปูนแตกนี่รู้ ตรงอื่นใช่ไหมมีปูนทั้งหมดเลยจะไม่แตกตรงนี้เขาทำไว้ให้รอยสังเกตว่าพื้นมนุษย์กับพื้นพรหมกายโลกแยกไม่แยกตกลงแยกนะครับท่านผู้ชมที่นำเสนอไว้ให้ดูครั้งที่แล้วมันนิ้วเดียวตอนนี้มันกว้างขนาดนี้ดูภาพจะฟ้องทันทีท่านผู้ชม นะฮะ นี่ฮะให้ดูให้ชมนี่ของจริงบางคนเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับเขารู้แต่มาไหว้แต่เขาไม่ได้สังเกตตรงนี้เราให้นำเสนอได้ดูว่า พื้นมนุษย์กับพื้นขององค์กายโลกของพญานาคอยู่เนี่ยมันแยกจากกันโดยสิ้นเชิงเนาะสรุปแยกจากกันนะผู้ชมนะไม่ต้องไม่ต้องถามกันอีกนะครับไม่ต้องโทรมาถามทาง YouTube ไม่โทรถามอันนี้ผมฟันธงเลย แยกจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะภาพเก่ามันมีอยู่ว่ามันไม่แยกตอนนี้ปูนมันหลุดไปห่างขนาดนี้ ถือว่าพรหมกายโลกกับเมืองมนุษย์แยกจากกันนะครับโดยสิ้นเชิงนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังลุงไทยให้ลุงไทยบรรยายอีกทีหนึ่งถ้าเป็นจ้ำอยู่ที่นี่ที่เคยอยู่นี่ตั้งแต่สมัยนั้นปู่คำตาแล้วนะปู่คำตาอยู่เดี๋ยวอธิบายเรื่องพรหมกายโลกกับเส้นทางที่เข้าคำชะโนดนี่แหละ